สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามา ติดตามผลงาน นะครับ ผลงานในการทดลองใช้ นี่นะครับ ทดลองใช้ดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทุเรียนต้นนี้คือ จันทบุรี3นะครับ จันทบุรี3ปีกว่าๆนะครับ ต้นนี้ กระท่อนกระแท่นครับ กระท่อนกระแท่น เป็นเชื้อรานะครับราสีชมพู หรือราสนิมอะไรไม่รู้เลยครับมันจะเป็นแผลแตกแล้วก็ จะเป็นสีส้มๆสีชมพูชมพูรอบแผลแล้วก็จะทำให้ ปลายกิ่งปลายยอด เป็นก้านธูป แล้วก็ลามมาเรื่อยนะครับแล้วก็ บางต้นสู้ไม่ไหวก็ ตายไปในที่สุดนะครับ ผมทดลองใช้เนี่ยครับ ทดลองใช้สเปรย์ ซื้อมาใช้แล้วก็เหลือนะครับ ฉีดรอบแผล นะครับที่เป็นเชื้อรานะครับ ตอนนี้เยอะเลยครับ ตอนฉีดไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่า <coughs> ทดลองครับ อันนี้มาตามดูผลงาน ว่ารานี้จะอยู่ไหมปกตินี่ ปูนแดง ไตรโคเดอร์มาอะไรเอาไม่อยู่ครับ ผมเลยทดลองใช้นี่ มองในขนาดนี้ไม่เห็นนะครับ ปกติมองเห็นแต่ไกลเลยเป็นสีส้มสีชมพูเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ไม่มีแล้วครับ ที่มันรอยคราบๆสีชมพูไว้ไม่มีแล้ว นะครับ ขนาดเนี่ยเดี๋ยวดูร่องรอยการทาปูนแดงนะครับ ทาปูนแดงก็ไม่อยู่นะครับ พอทดลองฉีดนี้อยู่นะครับเนี่ยรอยเคลือบเงาอยู่เนี่ย หายไปเลยนะครับ เชื้อราหายไปเลยนะครับไม่มีแล้ว แถมแตกยอดอีกต่างหากนะครับ ดูว่า จากอั้นมาตั้งนานนะครับเนื่องจากว่า เป็นรานะครับ ไม่แตกยอดมานานมากนะครับต้นนี้เกือบ2ปีนะครับ1ปีปลายๆนะครับเกือบ2ปีแล้ว ได้แค่นี้เองนะครับ สำหรับจันทบุรี3ฉีดซ้ำดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตดูไม่มีนะครับไม่มีแล้ว มั่วๆไปครับ ทดลองใช้ไปเรื่อย ไม่มีจริงๆครับ ปกตินี่มองแต่ไกลเลยสีส้มมาเลยเป็นวงๆเลยนะครับ มันจะเป็นแผลแตกที่กิ่งแล้วก็เป็นเชื้อราสีส้มสีชมพูนี่ เห็นเด่นชัดนะครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วไม่เห็นแล้ว ฉีดไปเลยที่โคน นะ โอ้แผลเก่าเขานะครับ ไม่มีครับ สุดยอด นี่ครับ ไม่ลองไม่รู้ครับ ตรงนี้ก็มีนะครับราสีชมพู นี่ครับ จะเป็นรอยแตกเนี่ยครับรอยแตก รอยปริออกแล้วก็จะมีสีราสีชมพูรอบแผลนะครับ แล้วยอดก็จะแห้งเหี่ยว นี่ครับ ไม่มีครับหายไปแล้วครับ ราชมพูไม่เหลือ นะฮะทำให้ดูต้นดูแข็งแรงด้วยมีแตกยอดด้วยเห็นไหมครับ มันจะแตกเนี่ยนะฮะ ชัดไหม เป็นแผลแตกนะครับแผลแตกแล้วก็ ราสีชมพูรอบนะครับ ไม่มีครับ หายไปแล้วครับ โอ้ไม่มี ติดซ้ำเลย นะครับ สุดยอดครับ เนี่ย <laughs> ทดลองใช้ครับ หมอนทอง หมอนทองตัวนี้2 ปีแล้วนะครับเนี่ยต้นแค่นี้ฮะ ดูปลูกทองคำ เป็นคู่แข่งนะครับ ทองคำ จากปลูพาพันไม้ป้ายยังอยู่นะครับ ชื่อเป็นมงคลดี รสชาติยังไงไม่รู้นะครับไม่ได้ศึกษาด้วย ซื้อมาเพราะชื่อมันเพราะนะครับเป็นทองคำ ดู ตัดหญ้าไม่หวาดไม่ไหวครับ ฝนตกทุกวัน นี่เช้ามืดมาเขาก็ตกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ โอ้ตอนนี้ ถ้าติดตามดูคลิปแต่แรกๆครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มาจากร้านค้าแถว สนามชัยเขตร้านค้าบอก เป็นหลงลับแล ต้นประมาณคืบ150 บาทซื้อมานะครับ หมอนทองเฉย เราก็ดูไม่เป็นนะตอนนั้นนะครับ ว่าหลงลับแลรูปร่างเป็นยังไง เขาบอกหลงก็หลงครับ ดูต้นโทรมมาช่วงหน้าแล้งดูยอดเป็นก้านธูปหมด เชื้อราเล่นตอนนี้เบาบางนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ พาชมนี้ครับ ทดลองใช้ดูนะครับ ทดลองใช้ดู ไม่ลองไม่รู้นะครับ แต่ของผมดูแล้ว ราสีชมพูราสนิม หายนะครับ ไม่ลาม โอ้โหมีแต่หญ้าคาครับหญ้าคาลามหมดแล้วครับ ที่แรกหญ้าคามีตรงนี้หย่อมเดียวครับนู่นลามไปนู่นลาม ลาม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  ลาม หมดกัน ฮะ ดูต้นพญากาสักสวยงามมาก สวยจริงๆครับพญากาสักไม้มงคลนะครับ สุดยอด ใบสวยแล้วนะครับ หญ้าคาเยอะจริงๆดูต้นบุกผม ต้นบุกใหญ่มากนะฮะ ต้นเท่า ต้นกล้วยเลยลำต้น ปลูกคู่กับนู่นเลยหลินลับแล โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ